มีคนเอารถมาเสิร์ฟผมว่ะคนดู
เห็นเขาบอกว่าแรงนักแรงหนา
วันนี้จุลงเอ็กเขามาเที่ยวที่บ้านนะครับ เอาง่ายๆนะวันนี้นะเขียวอีไม่อยู่ แต่หนูก็พอจะมีเสิร์ฟลุงอยู่เฮ้ยเอวัต
เฮ้ยครับพี่
คันนี้มีชื่อว่าอะไรนะ อันนี้จะเป็นเสียงแรกของเจ้าขาวโบ๊ะบอกเลยแค่ E แปดห้า ยังดังขนาดนี้ ถ้าเป็นไนโตบิดทีเดียวท่อหลุดออกไปเลย ถ้าเป็นไนตัสทีเดียวนะโซ่ขาดกระจงกระจายล้อเลือหลุดออกหมด โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยไทยโลกทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วสจในวันนี้ที่มัน
พุงออกพุงออก
เสื้อนี่มันยืดจริงๆมันไม่ขาดจริงๆมันดีจริงๆนะครับผมเสื้อผมก็คือแบบว่าสจในวันก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่จัดออเดอร์ไปเกือบ สี่พัน ตัวนะขอบคุณมากครับแล้วก็วันนี้อยู่กับผมแน่นอนชัดเจนอยู่กับรถตู้ลุงเอ็กซ์ด้วยแล้วก็นี่ครับ
ใครครับ เฮ้ย
มันมีคนเอารถมาเสิร์ฟผมว่ะคนดู
เห็นเขาบอกว่าแรงนักแรงหนา
เห็นเขาบอกว่าไอ้เจ้าบักเกรยเนี่ยหัวกรวยเนี่ยได้ข่าวว่ามันแรงมันแรงจริงเปล่าวะไอ้ออส
นะ ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยเจอนะ
เอางี้เดี๋ยวแอบเอารถลุงไปลองกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
เอาเจ้ะ
เราไปยำเลย
ได้
ว่าแรงจริงก็เปล่าเพราะว่าได้ข่าวว่าบังจะไปทำรถแข่ง
ใช่ เฮ้ย
โทรมาหลวงสจ
แสดงว่าต้องแรงแสดงว่าต้องแรง
บังจะเอาคันนี้ไปทำรถแข่งนะโอเคไหมบอกจัดไปลุงแล้วแต่เลยช่วยกันไปเต็มที่บังบอกจัดไปเอาโอเคครับปะเดี๋ยวเราจะพาเข็นเข้าไปในบ้านคือจริงๆอะลุงเขาอะทำคลิปมาแบบว่าตั้งการ์ดมาท้าเขียวอีเลย
อืม เย
แล้วก็แบบว่าจะให้เจ้าของขับเองด้วยกับเขียวอีผมก็เลยแบบ
้ เจ้าของรถขับเองอะ
มึงว่ากูหวั่นไหม
เฮ้ย
มึงว่าเขียวอีเขียวอีเรามึงขับดูยัง
ลุงต้องหวั่นลุงต้องหวั่น ขับไปแล้วพี่
มึงว่ามันแรงไหม
แรง
เดี๋ยวมึงต้องไปลองขับคันนี้แล้วมึงจะรู้เลยว่ามันจะเป็นคนละลูกซุปเลต
แรงไหม
ของเขาจะแบบจะ
อ่า
อ่ะถ้าเปรียบเทียบตัวเลขเขาร้อยสี่เราร้อยแปด
ใช่เหรอ
ประมาณเนี้ยแต่ถามว่า
พูดให้เห็นภาพเลย
จุดดึงของเราอ่ะท้ายเราลึกกว่า
อ่า
อืมบอกเลยว่ารถเขาหมดแล้วแต่มันจะเป็นเหมือนให้มึงโดนกูอ่ะ
อ่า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 
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอออะไรวะนั่นเนี่ยครับพามาเลยครับนี่เนี่ยเข็นเข้าบ้านให้ด้วยคือโคตรเป็นเกียรติอะนะจุนลุงก็วันนี้จุนลุงเล็กเขามาเที่ยวที่บ้านนะครับเอาเขาเรียกว่า เค วี เอ แต่จริงๆแล้วมันมันแพงกว่า เค วี เอ นะจุนลุงสวัสดีครับเขาเรียกว่าอะไรนะลุง
ครับผมสวัสดีครับ
ที่เอามาติดตั้งให้น่ะ
เรียกว่า ยู พี เอส
ยู พี เอส เอามาติดตั้งเพื่อให้ไดโน่ของเราไฟเสถียรและค่าคงที่ของแรงม้าเออใช่ปะ
อ๋อจะได้
เรียกว่าแรงม้ามันจะแบบว่านิ่งขึ้น
ค่าโหลดค่าอะไรมันคงที่ คงที่
ใช่
จะได้ไม่รวนเหมือนรอบที่
บ้านไม่ใช่
กลาง
ผ่านมา
วันไหน
วันกลางคืนไม่เท่ากัน
วันไหนไฟแรงไฟอ่อนอะไรไม่เอาแล้วอันนี้คือชัดเจน
อืม เนียนเลย
เนียนตัวนี้ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทซึ่งลุงเอ็กซ์จัดมาให้
ฮะ
หกหมื่น กว่าแค่ตัว
หกหมื่น
ใช่ตัวตัวทำไฟให้
มียูพี เอสกับ เค วี เอ รวมกันในตัวเดียวเลย
เป็น เควี
สั่งมา
เอ กับ ยู พี เอส รวมกันเลยเป็น ยู พี เค
เป็น limitation อะไร
Limited Limited Edition Edited นะครับผมก็วันนี้
อ่า
ลุงเอ็กซ์จะมาท้าเขียวอีหรือว่าอะไรครับลุงไหนผมถามหน่อย
คือจริงๆตอนแรกอ่ะป่าเฟรมเป็นคนท้าเราแล้วก็บอกว่าให้ยกรถมาครั้งที่แล้วก็ว่าจะเอาห้าเก้าไปเสิร์ฟก็กลายเป็นเอาไปซ่อม
อ่า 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 อ่า
ทีนี้ก็บอกเราว่าอาทิตย์นี้มาแล้วเอาตามเอาห้าเก้ามาเลย
อ่า
พอไอ้มอสจะยกรถก็ไม่กล้าอีก
ไม่กลัวกลัว
กลัวรถไม่เสร็จเขาบอกลูกติดอยู่เราก็เลยว่าเฮ้ย
เขาทำไม่คือรถคันนี้ ต้องชมเขานะเขาทำกันเองนะ
ใช่ไหม
เขาจะประสบผลสำเร็จหรือยังเหรอ
ใกล้แล้วใกล้
ไกลไกลไกลแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้แล้วใกล้ไปใกล้ใกล้ใกล้เข้าฝั่ง
ไกลแล้วสักไกลห้าลูกแล้ว
ใช่เหรอ
ไกลห้าลูกแล้ว
ลูกสูบจะห้าลูกแล้วเอ้ยที่เราทำไปเราเคยแบบเปลี่ยนลูกบ่อยขนาดนี้ทำไป
ห้าลูกแล้ว
ไม่เกินสองลูก
ไอ้เกิน
ของเราเต็มที่นะถ้าเป็นรถเน้นๆไม่เกินสิบ
เต็มที่
เขาก็เลยบอกว่าเขามีเวทส้มๆเขาอยู่หกหกชักเจ็ดวิ่งได้เลย
อ่า ใช่เหรอ
เราก็เลยหยับยกรถเสิร์ฟมาเลย
หนีเลย
อันนี้ลูกรัก
การจะก็โทรมาปุ๊บเอ้าเอาลุงหนูไปสระบุรีเรียบร้อยแล้วเราถึงขอนแก่นจบเลย
เรียบร้อย เอาง่ายๆนะวันนี้นะเขียวอีไม่อยู่แต่หนูก็พอจะมีเสิร์ฟลุงอยู่เฮ้ยไอ้วัด
เฮ้ย ครับพี่
คันนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขาว
ขาวโบ๊ะ
ใช่พี่
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นไนโตไนตัสแล้วก็ E แปดห้า หรือเรียกว่าสามระบบ แต่ตอนนี้น้องๆถามกันไปเยอะว่าพี่แบงค์ขาวโบ๊ะเสร็จหรือยังแบบโอ้นานอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็เลย
ติดยังเนี่ย
เดี๋ยวพี่จัดให้วันนี้
ติดแล้วเหรอติดไหมเนี่ย
คือ
คือ
ทั้งวันเนี่ยกูรอมึงไปซื้อน็อตสองตัวใส่หัวฉีด ซึ่งไปซื้อมาแล้วก็เลยอันนี้จะเป็นเสียงแรก
อันนี้เขาใช้เงี้ยเหรอ
ใช่ครับนั่นแหละครับมันเป็นวิธีการดมแก๊ส
ไปดำน้ำเหรอ
มันเป็นวิธีการดมแก๊สอย่างถูกต้อง
นี่นี่เอาขนาดนี้เลยครับสจ
อันนี้ใหญ่ไปลุงเอานี้พอไอ้พวกฟอร์ดเล็ก
งี้นะ
เออ
น่ารัก
โอ
ถ้าอันนี้เขาเรีย้กว่าไนตัส ถ้าถังใหญ่เขาเรียกว่าไนตัส
แล้วอันนี้
ถ้าอันนี้ ไนตัสไนตัสไนตัสนี่แหละครับคือเราใช้แบบประหยัด เออก็คือตอนนี้จุลุงเขากำลังมองอยู่ว่าเขาจะติดตรงไหน
ใส่แล้วตรงไหน
อ่า
จะใส่เข้าตรงไหนดีเพราะตอนนี้แบตก็ไม่มีที่อยู่แล้วครับเพราะก็ต้องมาห้อยไว้ก่อน
ดี เรียกว่า คับติ้ว
ครับติ้วแล้วก็คือ
วันวันนี้มีเป็นสองแบรนด์เลยนะเนี่ย
แบรนด์อะไรเหรอ
อันนี้ไงถังนี่เป็น สิบสาม เค จาก King Deck
อ่าฮะอันนี้เหรอ
อันนี้เป็น สี่ศูนย์สอง จากโจโมแกส
ใช่เหรอแต่มันมีนี่ด้วยนะ
ใช่
ทู เค อ่ะ
ทู เค
จากพี่ออฟดมกันทุกวัน
เฮ้ย ตกลง ทู หรือ ที สาม เค
อ่าของเราสองพอ
เอาละสองพอ
ถ้าสามมันจะแบบมันจะเหนียวไงต้องสองมันจะมาสองตึงกว่า
ตึงไป ตึงกว่าอีกเหรอ
ตึงกว่าดมปั๊บไปปุ๊บเลยอ่ะคือแบบว่านั่งอยู่บนกองฟางนี่นึกว่านั่งอยู่บนก้อนเมฆนี่ขนาดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ลุงเซ็ตคอมแล้วใช่ไหมครับ
นี่ เรียบร้อยฮะ
ลุงเซ็ตคอมตั้งค่าคือคันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะให้อาจารย์เอ็กซ์เป็นคนจูนเพราะว่าผมผมจูนได้แค่ไนโตแต่
มันจะรอดไหมน่ะมันจะรอดไหม
ไอ้รอดแต่ไนตัสไนตัสยังไม่เคยจูนตอนนี้คือเอากล่อง เอ พี ไอ มาตั้ง base อยู่ว่าสตาร์ทปั๊บแล้วก็ลองเป็น
ทำให้มันติดง่ายก่อนให้มันสมบูรณ์ก่อน
อีแปดห้า ก่อน ใช่ให้มันสมบูรณ์ก่อนแต่ทีเนี้ยคือกล่องที่จะใช้ควบคุมไนโตกับไนตัสเนี่ยมันจะต้องแบ่งแยกเป็นฟังก์ชันซึ่งเราจะใช้ตัว เอ เอฟ จับแต่ตัวนั้นอ่ะอยู่ในห้องพี่ยังไม่ได้เอามาติดต้องใส่ เอ เอฟ sensor ตัวหนึ่งขี่ไปด้วยใส่ไปด้วยเลยแล้วก็ใส่เขาเรียก exhaust temp ด้วยก็คือจะมีสองจอมีมี เอ เอฟ แล้วก็ exhaust ตรงนี้คือเราจะรู้เลยว่าอุณหภูมิ
เอ็กซอสไว้ทำอะไรบอกน้องๆด้วย
exhaust temp คือเป็นตัววัดค่าอุณหภูมิของความร้อนถ้อยเสีย
ครับ
ก็คือง่ายๆเนี่ยเราจะเจาะแถวๆนี้แหละเรียงๆเลยแต่ท่อต้องไปทำใหม่ฝากถึงแดงสายสี่ด้วยนะ
ใครนะใครนะ
น้าแดงสายสี่
อ่า
กลับไปทำรถเมย์ไหม ถ้าไม่อยากกลับก็เอา เอ เอฟ sensor เนี่ยออกมากว้างๆหน่อยอันนี้ฝังเข้าไปครึ่งท่อ เอ เอฟ ใส่เข้าไปติดฝั่งนี้คำถามกูจูนยังไงมันติดขนาดนั้นเบิ้ลทีเดียวลูกแทบเบรกคือมันไม่มีรูออกเลยนะครับอันนี้ต้องให้ลูกพี่แก้เพราะลูกพี่เขา เราไม่ได้สั่งเขาชัดเจน
ครับ
ว่าจะมึงจะเอาความห่างเท่าไหร่
ว่าจะเอากี่ระยะเท่าไหร่ใช่ไหม
บอกเขาเจาะมาอย่างเดียวแม่งก็เจาะ
ก็ได้ตามสั่ง
ฝังมาเลยอย่าเรียกเจาะนะครับประมาณนั้นก็อันนี้จะเป็นเสียงแรกของเจ้าขาวโบ๊ะมึงว่าติดไหม
สามระบบใช่ไหม
ต้องลองดูพี่
เล่นกับกูเท่าไหร่
ได้
กูเล่นติดห้าร้อย
อ่าน่า แหม
มึงเล่นเท่าไหร่
โอ๊ตก็บอก
พี่มาให้โอกาสผมก่อนเลย
ไม่ไม่ให้โอ๊ตเลือกก่อนมั้งจริงๆมันต้องเป่ายิงฉุบแล้วเลือกใช่ไหม
เอางี้ ดึงล้อ
อ่า
กี่ครั้งติดกูเล่นสองครั้ง
ผมเล่นครั้งเดียว
อ่าลุงเล่นกี่ครั้ง
เฮ้ยตลาด
ไอ้ลุงลุงสามารถลงสองฝั่งได้นะ
กูว่าครั้งเดียวดีกว่านะ
อ่าโอเคห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
โอเค
อ่ากูเล่นสองครั้ง
ผมเล่นครั้งเดียว
อ่าโอเคตามนั้นแหละ
ไอ้ตลาดมึงเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าสามนี่ได้ตังค์นะ
เออ
ถ้าสามอ่ะ
ลุงเล่นอ่าพี่ออฟเล่นสามครั้ง ดึงล้อนะครับคือตึกนี่ต่อหนึ่งครั้งนะ
โอ๊ตดีๆนะเว้ยดีๆนะเว้ยโอ๊ต
เอาง่ายๆคือ
ดึงให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยางขาดไปเลย
ไปเรียกไอ้มอสมาเป็นคนกลางถือคันเร่งเนี่ย
ไม่ต้อง
มาผมพร้อมละ
ให้มอสดึงเหรอ
ผมอยากรู้เนี่ยผมจะดึงเอง
อ่าโอเค
อ๋อ
มาถ้างั้นก็คือไอ้ไอ้ไอ้พวกสายพวกเนี้ยนี่
ไอ้ ความหวังฝากไว้ที่โอ๊ตแล้วล่ะ
ไอ้สายพวกนี้ไม่ต้องตกใจนะครับยังห้อยระยงระเยงอยู่เพราะยังไม่นี่เสร็จนะครับแล้วกล่อง X จุนโปอยู่ไหนอ๋อ
ก็เดี๋ยวรอนะฮะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันมันมีแค่ข้างหลังนะนี่นี่นี่ เนี่ยครับยังยังไม่เสร็จผมให้ดูประมาณนี้นั่นแหละครับประมาณนั้นแหละเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันใช่ไหมลุงโอเค มาเอาเลย
เอาละ
เอาละเอาละกูบอกเลยมันจะติดหรือเปล่า
พร้อมโอ๊ตดีๆนะ
นะ ดูดูดูคนดูดู
เอาดิเอาดิเฮีย
น้องๆดูดิเออ
เอาดิเออเอาติดดิ ไอ้เหี้ย
น้องๆดูเออ
เฮ้ยมีคนโทรมาว่ะ
ดูมันมีคนเหลี่ยมกับพี่อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเหลี่ยมนะน้องๆ <laughs> ใช่ไหมว่าโอ๊ต
เหลี่ยมจัดเลย
ไม่กูกูเปิดให้ไงเนี่ยไฟเฟยติดแล้วเออแค่นั้นแหละ
อ่า
กูรอกำคาดให้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พี่มายืนตรงนี้
ไม่ ไอ้เหี้ยโอ๊ต
พี่มายืนตรงนี้
มึงก็ดูกูกำพอติดปั๊บกูกำคาดให้มันไง
บอกให้มอสมา
เออเร็ว แค่นั้นแหละ เรียบร้อย สาบานว่าไม่ได้ทำอะไร
ครั้งที่สองครั้งที่สองโอ๊ตครั้ง
โอ้
โอ๊
ที่สอง
อ่ะครั้งที่สองครั้งที่
ตโอ๊ต
อ่า
สองอ่ะครั้งที่สอง
เฮ้ยให้ข้ามไปเลยนะโอ๊ต
ไอสัตว์ดึงดีๆดึงดีๆเฮีย
เอา
ยอมได้ตังค์ให้สัตว์
โอ้โน
เอาเอาเอา ลุงทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
มึงเอาใหม่มึงเอาใหม่
น่ะครั้งที่สามแล้วนี่
ไม่ใช่มันติดแล้วพี่มันติดแล้วมันติดแล้วแค่นั้นแหละไอโอ๊ตมึงเสียกูห้าร้อยแค่นั้นแหละกูไม่ได้แกล้งมึงเลือกกูสาบานอันนี้เกียร์สอง
ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเกียร์หนึ่งก่อน เกียร์หนึ่งแล้วโอเค เอออ่ะดึง
โอ๊ตทำไมมันติดง่ายจังอะ
เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังเสียงเลย เบิ้ลเลยเหรอรอน้ำมันขึ้นก่อนไหม
รอน้ำมันขึ้นก่อน
ไม่ต้องรอกูของจริง บอกเลยแค่ E แปดห้า ยังดังขนาดนี้ ถ้าเป็นไนโตบิดทีเดียวท่อหลุดออกไปเลย ถ้าเป็นไนตัสทีเดียวนะโซ่ขาดกระจงกระจายล้อเลอะหลุดออกหมด
จะบ้าหรือไง
ไอโอ๊ตมึงรู้จักกระสวยอวกาศไหมน้อง
ใช่เหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงไม่รู้จักจรวดความเร็วสูง
นี่จะเหลือความเร็ว
แต่ก่อนที่เราทำหกชั้นสองเอาวิ่งสองร้อยสามสิบใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตอนนี้ผมบอกเลยว่า เอส พันอยู่ยากแล้ว
อือหือ
ผมจะวิ่งเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเลย
อืมเครื่องบินนี่ถึงกับ อย่างเงี้ยแบบ
หน้าสายเลย
ไอ้เหี้ยเวฟมาจากไหนอะไรเงี้ยคือหมอบคู่เครื่องบินจังหวะที่เทคไง
โอ้โห take off ขึ้นเลยสวนเครื่องบินเลย
เครื่อง เครื่องบินเขาเยืองหน้าปั๊บเขาบินใช่ไหม
อ่า
เราจะมีเคยเล่นสเก็ตบอร์ดไหมมันจะมีเหินเราเหินปู้ขึ้นไปเลยอย่างงี้แล้วก็กางปีกรันเวย์ยาวเลยคือบอกเลยว่าเครื่องบินหอน
ครับ มีแล้วมีแล้ว
มึงจะแซงเครื่องบินโยกไม่ได้นะ
แซงเครื่องบินโยกพี่ออฟโดนมาแล้วครับแซงไปเลยโอเคครับดูใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็คันนี้ติดเครื่องได้แล้วเดี๋ยวจูนจะเป็นยังไงติดตามชมตอนต่อไปเราจะมีหลาย อี พี เพราะว่า อี พี จูน E แปดห้า อี พี จูนไนโต อี พี จูนไนตัสแล้วก็จะเป็น อี พี อคือ
แล้วอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมคันนู้นด้วย
เดี๋ยวคันนี้
ยกมาไกลไม่ได้วิ่งอ่ะมันเสียเที่ยวใช่ไหมโอ๊ต
เดี๋ยว
ให้ลุงโดนหน่อยให้ลุงโดนหน่อย
เย้เย้เที่ยว
เสียเที่ยวเดี๋ยวเจอแค่นั้นแหละคนดูคลิปหน้าเลยเดี๋ยวไปจูน
คลิปหน้าเลย
E แปดห้า เสร็จปั๊บลงคลิปปั๊บไปบวกเลย
อ่า
อ่
โอเค
บวกก่อนบวกก่อน
า ของจริงอยู่ละ
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามได้หนิเต้นหมดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์โชตะพอจตุรัสไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ไอโอ๊ตโอ๊ตด้วยแล้วก็นาราด้วย พี ที เค Moto ตัวกดโซ่โคตรพ่อโคตรแม่ทนแล้วก็
คันนี้ใส่ปะเนี่ย
ออฟแอปอสุระใส่อยู่
ใส่ใส่ใส่อยู่
ไม่ใส่จะเงียบขนาดนี้เหรอ
เย
เออ้ไปเจอกันนะสวัสดีครับ